หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำแกงเผ็ดกะทิเนาะ ใจ๊เนื้อหมูเจ้า เนื้อสันคอหมู น้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ อันนี้ใบโหระพาเจ้า ป้าดาวใจ๊ใบโหระพาเนาะ มีมะเขือเปราะ เอาแจ่น้ำอยู่นั่นน่ะ ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ ทำแกงเผ็ดเจ้า ใจ๊กะทิกระป๋องเนาะ กะทินี่ประมาณ 400 กรัมเจ้า แต่ป้าดาวจะใส่สองกระป๋องเนาะ ใส่กะทิลงไปเนาะ ใส่ไปเยอะหน่อยอีกอะ เจ้าเคี่ยวพริกเนาะ ถ้าจะใส่น้ำมันตวยก็ได้ บ่ได้ก็เห็นป้าดาวทำกับข้าวบ้านๆ แหละ <laughs> นี่แกงกะทิ แกงเผ็ดนี่ก็ทำกับแบบบ้านๆ นะเจ้า ทำแบบธรรมดานี่แหละ นี่แหละ มันก็เหมือนกับเฮาผัดผักแกงอย่างอื่นนั่นแหละ มันเพียงแต่ใส่กะทิบ่ดายเนาะ ป้าดาวเอาพริกลงเพิ่มเจ้า <coughs> เป๋นหยังอะ เพราะป้าดาวยังคั่วจิ๊นบ่หมดอะ ป้าดาวตักเนื้อออกเรียบร้อยละ กำนี้เผ็ดแน่เจ้า บ้านๆ นี่มันกิ๋นเผ็ดกับคนกิ๋นจ๋างเนาะ คนญี่ปุ่นเปิ้นบ่กิ๋นเผ็ด ตัดสินใจ๋ตักเนื้อออกเจ้า ทีนี้ป้าดาวก็ทำกิ๋นโดยเฉพาะเลย เอาหม้อใหญ่ก่อนเนี่ย <laughs> นี่ละเจ้า น้ำมันบ่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าสันคอหมูนี่ มันเป๋นมันเนาะ กะทิสองกระป๋องเจ้า ใส่ไปหมดเลย เติมน้ำไปหน้อยนึ่งเจ้า เพื่อแก๋งหมูเนาะ ป้าดาวขอปรุงรสก่อนเนาะ กำเดียวจะเอาบะเขือใส่เจ้า อันนี้น้ำตาลทรายเนาะ แก๋งมันบ่เยอะเจ้า ใส่ 2 ช้อนชาพอละ ป้าดาวความหวานปอละหื้อเนาะ เกลือเจ้า ป้าดาวก็ใส่ไปละพ่องละเกลือนั่นนะ ทีนี้ป้าดาวก็ขออนุญาตใจ๊มือเนาะ เป๋นหยังเจ้า ทำกิ๋นเอง เอามะเขือใส่เจ้า ป้าดาวจะบ่หื้อน้ำมันแห้ง เพราะป้าดาวจะเอาใส่เส้นเนาะ <coughs> กะทิเยอะเจ้า กะทิสองกระป๋องครึ่ง ทีนี้ก็ขอเอาใบแมงลักใส่เนาะ ใบโหระพาเจ้า <laughs> ใส่เยอะๆ เจ้า ป้าดาวชอบกิ๋น ครั้งนี้ยังแค่น้อยเจ้า ทำบ่เอาเนื้อเยอะ เอาพวงบะเขือเยอะ ทำกั๋นดูนะ บ้านเฮาทำเก่งอยู่แล้ว ป้าดาวก็ทำแบบบ้านๆ นะเจ้า ทำแบบธรรมดานี่แหละ แต่เพียงแต่มันใส่กะทิบ่ได้เนาะ บางครั้งป้าดาวก็คั่วแต่น้ำมัน แต่นี่น้ำมันป้าดาวบ่ใส่เนาะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งเผ็ดสันคอหมู ใส่บะเขือเปราะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ